20 มีนาคมที่ผ่านมา นายชาญเชาว์ ไชยานุกิจ รองปลัดกระทรวงยุติธรรม และโฆษกกระทรวงยุติธรรม พร้อมด้วยพันตำรวจเอกสีหนาท ประยูรรัตน์ เลขาธิการ ปปง. นางสาวรื่นวดี สุวรรณมงคล อธิบดีกรมบังคับคดี และนางสุวณา สุวรรณจูฑะ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ แถลงข่าวประเด็น การดำเนินการกรณีสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นจำกัด สำหรับการดำเนินการในสำนวนคดี เจ้าหน้าที่พิทักษ์ทรัพย์จะประกาศแจ้งคำสั่งศาลให้ฟื้นฟูกิจการ และตั้งผู้ทำแผน พร้อมแจ้งกำหนดการในการยื่นคำร้องขอรับชำระหนี้ให้บรรดาเจ้าหนี้ตามบัญชีรายชื่อเจ้าหนี้ ท้ายคำร้องขอที่เสนอต่อศาล และเจ้าหนี้อื่นๆ เท่าที่ทราบ เพื่อให้เจ้าหนี้ทั้งหลายเมื่อยื่นคำขอรับชำระหนี้ภายใน 1 เดือน นับตั้งแต่วันประกาศแจ้งคำสั่งศาลในราชกิจจานุเบกษา